เปิดค่าใช้จ่ายลูกแฝดออยและบีม เรียกได้ว่าคุณแม่ออย อฏิพรณ์ภรรยาของคุณบีมกวีได้ให้กำเนิดบุตรสาวฝาแฝดแล้วหลังจากอุ้มท้องมานานถึงสามสิบแปดสัปดาห์โดยทำการคลอดที่โรงพยาบาลสมิติเวชซึ่งทั้งคู่ได้โพสต์ภาพแรกร่วมเฟรมกับลูกสาวตัวน้อยทั้งสองที่กำลังอยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อบีมกวีพร้อมกับรอยยิ้มแห่งความสุข อีกทั้งเจ้าตัวยังเผยว่าได้เตรียมบ้านเตรียมของใช้ต่างๆเอาไว้พร้อมแล้วเพราะเราเคยมีประสบการณ์จากตอนแฝดพี่ดังนั้นเลยรู้ขั้นตอนดีส่วนพี่ทีและน้องพีก็รอเจอเบบีกันทุกวันสำหรับคุณออยผมคิดว่าน่าจะนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลสัก ห้าถึงหก วันถึงจะกลับไปพักต่อที่บ้านอีกทั้งคุณบีมกวียังได้บอกอีกว่าขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของตนหวังว่าจะเอ็นดูน้องสาวฝาแฝดเหมือนที่เอ็นดูพี่ทีและน้องพีนะครับขอบคุณครับ